สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูรอก spinning คุณภาพดี ยอดนิยมจากค่าย Shimano กันนะครับ กับ สิบ อันดับรอก spinning แบรนด์ Shimano ยอดฮิต ซึ่งรอกที่เรานำมาให้ดูนี้ ก็เหมาะสำหรับการตกปลาทั่วไป งานหน้าดิน งาน jig cast งานตีเหยื่อปลอมได้หมดเลยครับ ชมคลิปให้จบแล้วจะถูกใจกันอย่างแน่นอนครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่ง รอก Shimano Vanford มาดูอันดับที่หนึ่งกันนะครับ กับรอก Shimano Vanford ซึ่งเป็นรอกที่มากระทบไหล่รุ่นฮิตอย่าง Shimano Stradic นะครับ โดยรอก Shimano Vanford มาพร้อมการอัปเกรดเทคโนโลยีมากมาย ที่ทำให้ Vanford แตกต่างจากรอกรุ่นอื่นๆนะครับ โดยยังคงใช้โครงสร้างตัวรอกเป็น ซี ไอ โฟร์ Plus น้ำหนักเบา โรเตอร์ เอ็ม จี แอล ทำให้หมุนรอกได้เบากว่าโรเตอร์มาตรฐานได้ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีเทคโนโลยี X-Protect กันน้ำระดับสูง ทำให้ระบบรอกของ Vanford มีความทนทานมากยิ่งขึ้นจำนวนลูกปืน เจ็ดบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นตั้งแต่ สองจุดห้า กิโลกรัม ไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของรอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ ห้าร้อย จนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่สอง รอก Shimano Stradic มาถึงรอกยอดฮิตยอดนิยมที่ขายดีมากในเมืองไทย กับรอก Shimano Stradic ที่ได้รับการออกแบบใหม่ รวมไปถึงเทคโนโลยีของรอกที่เพิ่มใหม่ Infinity X Rod เข้าไปเพื่อเพิ่มความทนทาน การทำงานร่วมกันของชุดเกียร์ที่ไม่มีใครเทียบได้ โดยขยายเฟืองให้มีแนวนอน เพื่อให้มีน้ำหนักกระจายไปทั่วฟันเฟืองอย่างสม่ำเสมอกัน ระบบเบรก Duracross Track ช่วยให้ทำงานได้อย่าง smooth ราบรื่น มีเทคโนโลยี X-Protect กันน้ำระดับสูงจำนวนลูกปืน หกบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นตั้งแต่ สาม กิโลกรัมจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของรอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่สาม รอก Shimano Ultegra รอก Shimano Ultegra เป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของรอกตกปลาราคาปานกลาง ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่งของ Shimano เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี Hagane Gear Micro Module ทู X-Chip และ Silent Drive ช่วยให้การม้วนสายมีประสิทธิภาพสูงสุดภายใต้แรงกดดัน พร้อมความนุ่มนวลไร้ที่ติ ซึ่งช่วยยกระดับประสบการณ์การตกปลาให้ดียิ่งขึ้น มีเทคโนโลยี X-Protect กันน้ำระดับสูง จำนวนลูกปืน ห้าบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นอยู่ที่ สาม กิโลกรัมไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของรอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่สี่ รอก Shimano Miravel มาดูอันดับที่สี่กันนะครับกับรอก Shimano Miravel ซึ่งเป็นรอกที่มีน้ำหนักเบาแต่ทรงพลัง มาพร้อมความคล่องตัวสูงสำหรับนักตกปลาทั้งหลาย รอก Miravel สร้างโดยใช้โครงสร้าง ซี ไอ โฟร์ Plus ผสมกับคาร์บอนอันเลื่องชื่อของ Shimano เพื่อให้มีน้ำหนักเบาและมีความไวต่อแรงกดมากขึ้น รอก Miravel มาพร้อมเทคโนโลยีระดับพรีเมียมของ Shimano สามแบบได้แก่ ชุดเฟืองฮากาเนะ Silent Drive และ X-Shift ทำให้มีเกียร์ที่ทนทาน จำนวนลูกปืน ห้าบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นที่ สาม กิโลกรัมไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของรอก มีเบอร์รอกให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทถึง สี่พันเก้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่ห้า รอก Shimano Nasci รอก Shimano Nasci ตอบสนองความต้องการของนักตกปลาที่ต้องการความนุ่มนวลและความทนทานในการตกปลาหลายประเภท เหมาะสำหรับใช้งานทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม มีคุณสมบัติ Core Protect เพื่อเพิ่มความทนทาน และลดการต้านทานน้ำโดยไม่ทำให้รู้สึกหนักในขณะที่หมุน มาพร้อมเทคโนโลยีฮากาเนะให้ความทนทานของเกียร์ที่ไม่มีใครเทียบได้ เทคโนโลยี Silent Drive ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ปกติแล้วจะบรรจุอยู่ในรอกเรือธงของ Shimano ช่วยเพิ่มความทนทานของเกียร์ในระดับไมครอน เพื่อลดเสียงและการสั่นสะเทือน จำนวนลูกปืน ห้าบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นตั้งแต่ สาม กิโลกรัมไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของรอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ ห้าร้อย จนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่หก รอก Shimano Sedona หัวใจสำคัญของรอกสปินนิ่งรุ่น Shimano Sedona คือเทคโนโลยีล้ำสมัยของ Shimano ที่เรียกว่าฮากาเนะเกียร์ทำให้รอกรุ่นนี้ก้าวขึ้นมาเหนือชั้นกว่ารอกรุ่นอื่นๆในระดับเดียวกัน และยังให้ความนุ่มนวลและความทนทานมากยิ่งขึ้น รอก Sedona มีรอกรุ่นย่อยต่างๆ เพื่อให้สามารถมีตัวเลือกในการนำไปเลือกใช้กับงานต่างๆ ใช้ได้ตั้งแต่งานน้ำจืดไปจนถึงงานทะเลที่มีน้ำหนักเยอะ จำนวนลูกปืน สามบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นที่ สาม กิโลกรัมไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของรอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ ห้าร้อย จนถึงเบอร์ แปดพัน ราคาประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาท ถึง สามพันเก้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ อันดับที่เจ็ด รอก Shimano Catana รอก Shimano Catana ได้รับการออกแบบรูปลักษณ์ให้มีความแข็งแรงสวยงาม เหมาะสำหรับนักตกปลาที่มองหารอกคุณภาพสูงในราคาที่ไม่แพง พร้อมตอบสนองความต้องการของนักตกปลาให้มีความนุ่มนวลและความทนทานในการตกปลาหลากหลายประเภท จำนวนลูกปืน สามบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นตั้งแต่ สาม กิโลกรัมไปจนถึง แปดจุดห้า กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของรอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน ไปจนถึงเบอร์ สี่พัน ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่แปด รอก Shimano Sahara มาดูอันดับที่แปดกันครับกับรอก Shimano Sahara ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่ารอกในระดับเดียวกัน รอก Sahara ใช้เป็นรอกตกปลาอเนกประสงค์ และออกแบบมาเพื่อใช้กับสถานการณ์ต่างๆ เสริมด้วยเทคโนโลยี Silent Drive ทำให้ผู้ตกปลาได้รอกที่มีความแข็งแรงแต่นุ่มนวล ขณะหมุนสายมีความสบายในขณะต่อสู้กับปลา จำนวนลูกปืน สามบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นตั้งแต่ สาม กิโลกรัมไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ ห้าร้อย ไปจนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่เก้า รอก Shimano Nexave Shimano ไม่ได้เพียงออกแบบรอกสปินนิ่ง Nexave ให้ดูสวยงามเท่านั้น แต่วิศวกรยังออกแบบรอก Nexave ให้มีรูปลักษณ์และฟังก์ชันในการใช้งาน รวมถึงมีมาตรฐานคุณภาพเดียวกันของ Shimano เพื่อให้นักตกปลาได้ใช้กับทุกสภาพงาน และมีประสิทธิภาพสูงสุด แม้ภายใต้แรงกดดัน พร้อมความนุ่มนวลไร้ที่ติ ซึ่งช่วยยกระดับประสบการณ์การตกปลา จำนวนลูกปืน สามบวกหนึ่ง ตลับ กำลังเบรกเริ่มต้นตั้งแต่ สาม กิโลกรัมไปจนถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอก มีเบอร์ให้เลือกตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน จนถึงเบอร์ ห้าพัน ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรอกครับ อันดับที่สิบ รอก Shimano Sienna มาปิดท้ายกันกับอันดับที่สิบนะครับกับรอกรุ่นขายดีขวัญใจมหาชนกับรอก Shimano Sienna เป็นรอกรุ่นที่มีราคาเบาๆสามารถเข้าถึงได้ง่ายออกแบบมาเพื่อใช้งานได้ทั่วไปภายใต้มาตรฐานคุณภาพเดียวกันกับของ Shimano spool เป็นอลูมิเนียมแขนหมุนเป็นโลหะจำนวนลูกปืน สามบวกหนึ่ง ตลับกำลังเบรกเริ่มต้นที่ สอง กิโลกรัมไปจนถึง แปดจุดห้า กิโลกรัมขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกมีให้เลือกตั้งแต่เบอร์ ห้าร้อย ไปจนถึงเบอร์ สี่พัน ราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นอยู่กับขนาดของเบอร์รอกครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ สิบ อันดับรอกสปินนิ่งแบรนด์ Shimano ยอดฮิตและหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการเลือกหารอก Shimano มาใช้งานกันนะครับและคลิปนี้สำหรับผู้ที่สนใจตัวรอกแอดได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาติดตามชมกันใหม่นะครับคลิปหน้าว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ